ณ สถานการณ์ปัจจุบัน เราคงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราต้องเผชิญเกี่ยวกับวิกฤตพลังงาน อย่างเช่นการขาดแคลนน้ำมัน ประเทศไทยของเราเองก็กำลังขาดแคลนน้ำมัน และมีราคาถีบตัวสูงขึ้นจนน่ากังวล แล้วทั่วโลกเองก็กำลังปรับตัวไปใช้รถยนต์แบบไฟฟ้า โดยทาง Honda เองก็ได้มีการพัฒนาและเตรียมปล่อยออกขายแล้วนะครับสำหรับ Honda e:NP1 ใหม่ โดยมีการเปิดตัวแล้วในประเทศจีน ด้วยสนนราคาแปลเป็นเงินไทยแล้ว 920,000 บาทเท่านั้น เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดกันนะครับสำหรับ Honda e:NP1 ใหม่นะครับ เป็นรถ SUV ไฟฟ้าแบบ 100% เผยราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศจีน มีให้เลือกทั้งหมด 4 รุ่นย่อย จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่มีระยะทางในการขับขี่ให้เลือกถึง 420 กิโลเมตร และ 510 กิโลเมตร เคาะราคาจำหน่ายอยู่ที่ 175,000 หยวน ถึง 218,000 หยวน หรือคิดคร่าวๆเป็นเงินไทยนะครับ อยู่ที่ 920,000 บาท ถึง 1,150,000 บาทเท่านั้นนะครับ Honda e:NP1 ใหม่ เป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าล้วนนะครับ แบบ EV 100% ที่ถูกพัฒนาขึ้นบนแพลตฟอร์มแบบ Architecture F สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะ วางจำหน่ายโดย GAC Honda นะครับ ควบคู่ไปกับ Honda ENS1 ที่วางจำหน่ายโดยดงฟง Honda โดยทั้งคู่นะครับ อาศัยโครงสร้างบนร่วมกันบน Honda HR-V ในตลาดโลก ส่วน Honda HR-V ในประเทศจีนนะครับ หันไปใช้ตัวถังแบบเดียวกับเวอร์ชันอเมริกาเหนือ Honda e:NP1 มีให้เลือกทั้งหมด 4 รุ่นย่อย พร้อมกับแบตเตอรี่ให้เลือกถึง 2 ขนาด สามารถขับขี่ได้เป็นระยะทางถึง 420 กิโลเมตร ถึง 510 กิโลเมตร ตามมาตรฐานการทดสอบของ CLTC ของประเทศจีนสำหรับ e:NP1 เนี่ยมีการปรับดีไซน์แตกต่างไปจาก ENS1 เล็กน้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผงกระจังหน้าตกแต่งด้วยสีดำ ครีบอากาศที่กันชนด้านหน้าเนี่ยมีการตกแต่งด้วยวัสดุแบบโครเมียม ชายกันชนหน้าและหลังและชายประตูด้านข้างเนี่ยสีเดียวกับตัวถังรถ ซุ้มล้อสีเดียวกับตัวถังรถ รวมถึงตัวถังสีทูโทนหลังคาดำนะครับ มีมาให้เลือกด้วย แต่จะรุ่นเฉพาะตัวท็อปเท่านั้น ขณะที่รายละเอียดส่วนอื่นเนี่ยยังคงเหมือนกันทั้งหมด ซึ่งโดยรวมแล้วนะครับ e:NP1 เนี่ยจะเน้นการตกแต่งที่มีความหรูหรามากขึ้นกว่า ENS1 นั่นเองนะครับ สำหรับภายในห้องโดยสารมีการติดตั้งอุปกรณ์ที่ค่อนข้างล้ำสมัยเอามากๆ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ Infotainment ที่ให้มาขนาดใหญ่ถึง 15.1 นิ้ว พร้อมหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ขนาด 10.25 นิ้ว เสริมด้วยระบบเชื่อมต่อ Honda Connect แบบ 3.0 Pure Electric Edition เพิ่มเติมด้วยระบบความปลอดภัย Honda Sensing Safety Super Sense มีการติดตั้งหลังคากระจกกันความร้อนพร้อมแผงกันแดดมาให้ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกอิสระซ้ายและขวา พร้อมระบบกรองอากาศแบบพลาสมานะครับ ระบบกุญแจแบบ digital key ผ่านสมาร์ทโฟน ระบบจ่ายไฟ 220 โวลต์ และระบบเสียงรอบทิศทางเครื่องเสียงของ Bose ทางด้านขุมพลังนะครับ แน่นอนละครับ รถ EV ก็ต้องใช้มอเตอร์ไฟฟ้า โดย Honda eNP1 เนี่ย จะเหมือนกับรุ่น ENS1 ทุกประการ โดยจะใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมีให้เลือกอยู่ 2 รุ่น ได้แก่รุ่น 182 แรงม้า มีแรงบิดสูงสุดที่ 310 นิวตันเมตร จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่แบบลิเธียม ขนาด 53.6 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง ให้ระยะทางในการขับขี่ประมาณ 420 กิโลเมตร ภายใต้การทดสอบของ CLTC นะครับ หรือจะเลือกนะครับเป็นรุ่นมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ 204 แรงม้า ให้ระยะทางในการขับขี่ประมาณ 310 กิโลเมตร พร้อมทั้งเพิ่มขนาดแบตเตอรี่ใหญ่ขึ้นเป็น 68.8 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง ให้ระยะทางในการขับขี่มากสุดนะครับอยู่ที่ 510 กิโลเมตรต่อการชาร์จแต่ละครั้งนะครับ Honda เองนะครับได้ออกมาระบุว่า eNP1 ทั้งรุ่น 182 แรงม้าและ 204 แรงม้าเนี่ยสามารถทำอัตราเร่ง 0-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในระยะเวลา 3.7 วินาที และทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พร้อมแบตเตอรี่ที่สามารถชาร์จด้วยกระแสแบบ AC 5-100% เนี่ยใช้ระยะเวลาราวๆ 9 ชั่วโมง ส่วนรุ่น 204 แรงม้าเนี่ยใช้เวลา 9.5 ชั่วโมง และสามารถชาร์จด่วนแบบ DC จาก 30-80% ใช้ระยะเวลาราวๆ 40 นาทีนะครับ โดยขณะนี้นะครับ ราคาจำหน่ายของ Honda eNP1 ของ GAC Honda จะเท่ากับ ENS1 ของ Dongfeng Honda นั่นเองนะครับ โดยมีทั้งหมด 4 รุ่นย่อย โดยอยู่ระหว่าง 175,000 หยวนถึง 218,000 หยวน ก็คือคิดเป็นเงินไทยคร่าวๆนะครับ ตกราวๆ 920,000 ถึง 1,150,000 บาท ทั้งนี้นะครับเราก็ต้องมาจับตานะครับ เพราะว่า โลกของเราเนี่ย ประเทศไทยของเราด้วย กำลังมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ จากเครื่องยนต์สันดาปภายใน ไปเป็นใช้รถยนต์ไฟฟ้าแบบ EV 100% ส่วนทางด้านราคาจะถูกลงจะสูงขึ้นหรือไม่นะครับ เราคงต้องติดตามกันต่อไป ส่วนวันนี้ต้องจากลากันไปก่อนฝากกด Subscribe ช่อง Car Magazine Thailand ของเราไว้ด้วยนะครับ และฝากเข้าไปอ่านบทความต่างๆได้ที่เว็บไซต์ carmagazinethailand.com นะครับ สวัสดีครับ